สวัสดีครับ ชื่อเบนนะครับ ก็วันนี้ไปงานในมอมาเนาะ ก็เป็นงานลอยกระทงนะครับ ก็ถามว่าอัดวิดีโอนี้ทำไม ก็คือเรื่องของเรื่องนะครับ คือนอนไม่หลับ แล้วก็อยากจะร้องเพลงให้ทุกคนฟังนะครับ ก็เพลงคืนนี้นะครับ ของ Jetset'er ก็ลองฟังดูครับ ก็ไม่ได้ร้องมานานแล้วนะ ก็ไม่รู้จะเพราะหรือเปล่าครับ เอาแค่ท่อนฮุกแล้วกันนะครับ ครับผม แค่ในคืนนี้ ฉันต้องการจะรู้ว่าเธออยู่หนใด อยากให้รู้ตัวไว้ว่ามีใครคิดถึง หวังเพียงเธอจะซึ้งถึงใจที่มี ฉันต้องการเธอที่สุดในคืนนี้ Oh baby ครับก็จบแล้วนะครับ ก็คืนนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับผม ราตรีสวัสดิ์ครับ